สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรได้เลยนะครับ 0817941656 นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เหมือนเช่นเคยนะครับพระเครื่องทุกองค์จัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ๆได้พระบ้านสวยๆมาฝากห้ามพลาดรับชมนะครับวันนี้เราก็นะครับพี่ๆเราก็มาร่วมศึกษานะครับพูดคุยกันนะครับพี่ๆยังไงก็ฝากคอมเมนต์ทักทายกันด้วยนะครับแล้วก็แบ่งปัน ให้เช่ากันนะครับผมกับพระเครื่องราคาเบาๆนะครับ องค์แรกของวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเป็นพระ25 ศตวรรษโหองค์นี้หน้าตาเด้งเลยนะพี่ๆเนื้อสีออกนิยมด้วยนะครับ อันนี้เลื่อมกรอบเปิดหน้าเก่านะพี่ๆอยู่ในกรอบเก่าเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับนี่องค์นี้ฟอร์มสวยลึกชัดนะครับพี่ๆแล้วก็หน้านี่คือเด้งๆเลยนะครับนี่108คณาจารย์ปลุกเสกปี 2500 นะพี่ๆนี่อันนี้แบบคลาสสิกจริงนะพี่บ้านๆเลยนะครับผมนี่บ้านนี้แบบโหของเก่าเยอะนะครับนี่ถือว่าเป็นสีออกพิกุลขาวๆอย่างนี้น่าใช้มากเลยนะพี่ๆเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะ นี่พี่ๆดูนะครับจมูกปากตานี่เด้งเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่ฝุ่นๆไม่ได้ปัดเลยนะครับบ่งบอกถึงการเก็บนะครับพระเครื่องนะครับนี่ฟอร์มใหญ่ลึกจีวรติดชัดนะพี่ๆนี่สวยงามมากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระพุทธ25 ศตวรรษนะครับเนื้อดินอันนี้คือแบบใช้ได้สนิทใจจริงนะครับพี่ๆแล้วก็ประสบการณ์เยอะแล้วก็เกจิปลุกเสกเป็นร้อยรูปนะพี่ๆโอ้โหยุคนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับดังๆเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมองค์ต่อไปจะเป็นพระลีลานะพี่ๆนี่อันนี้พิธีใหญ่มากอันนี้แจกแต่เขามาแจกในหล่อพระประธานวัดสิงห์ ทารามนะครับปี 16นะพี่ๆเดี๋ยวให้ดูนะครับผมอันนี้กล่องเดิมเลยนะพี่ๆนี่ เป็นพระลีลารุจิระวงศ์อุปถัมภ์นะครับเชียงใหม่ปี 16หลวงพ่อเกษมปลุกเสกหลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่ฉิมพีโอ้โหและเกจิอีกมากมายนะพี่ๆหลวงพ่อกวยก็น่าจะปลุกเสกด้วยนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับจมูกโด่งผิวนี่คือม่วงดำแบบไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆคือแบบน่าเก็บมากๆเลยพระพิธีใหญ่พุทธศิลป์ก็งดงามนะพี่ๆอ่อนช้อยสวยงามมากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับมาพร้อม กล่องเดิมเลยนะพี่ๆน่าเก็บมากๆเลยนะครับนี่สวยเดิมๆแชมป์เลยนะครับบ้านๆเลยนะพี่ๆคือแบบน่าเก็บพระหลักร้อยนะครับพิธีไม่ต้องพูดถึงนะครับแล้วก็องค์ต่อไปนี่เจ้าของเลื่อมมาใช้อย่างดีนะครับเขาจะมีหูกับไม่มีหูนะพี่ๆไร้ห่วงหมดห่วงกับมีหูนี่ครับผมนี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทรงวัดสาราดินจังหวัดอ่างทองเป็นรุ่นเศรษฐีใหม่นะพี่ๆอันนี้เจ้าของเลื่อมใช้อย่างดีนะพี่ๆมีโค้ดตอกนี่ อันนี้คือแบบเป็นเหรียญหล่อที่นิยมของหลวงพ่อทรงอันดับต้นๆเลยนะครับวัดสาราดินนะครับท่านใดรู้จักมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่เหรียญสวยมากๆเลยนะพี่ๆส้มไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับผมอันนี้คือแบบ แท้ดูง่ายบ้านๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับผม เลื่อมพร้อมใช้นะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมอันนี้โอ้โหคมชัดนะครับเนี่ยหน้าตาลึกนะครับผมนี่ ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ องค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็นพระปกนะครับหล่อนะครับผมนี่ เดี๋ยวสักครู่นะครับอยู่พลาสติกเก่าจะถ่ายยากนิดหนึ่งนะครับพี่ๆนี่เป็นพระปก ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์พระธาตุพนมนะครับเป็นพระกิ่งธาตุพนมนะพี่ปี 2512 อันนี้ปลุกเสกพิธีใหญ่เกจิแบบโอ้โหเยอะมากเลยนะพี่ๆอันนี้สวยแชมป์เลยนะครับกรอบคือกรอบเก่าลานหมดเลยนะพี่ๆนี่สวยแชมป์เลยนะครับรมดำแบบเต็มๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับพระกิ่งธาตุพนมนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบพิธีใหญ่ห้ามพลาดเลยนะครับอยู่ในพลาสติกเก่าๆวินเทจเลยนะครับผมองค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆก็จะเป็น พระปกนะครับหลวงพ่อจาดนะพี่ๆนี่24กว่านะครับปลุกเสกพิธีใหญ่มีเกจิปลุกเสกแบบเยอะมากๆเลยนะครับหลวงพ่อจาด อันนี้แบบเป็นพิมพ์พระนาคปกจะมีหลายพิมพ์นะครับเป็นพระประจำวันอันนี้ดูง่ายมากๆสภาพสมบูรณ์เลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมสภาพคือสวยเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับสมบูรณ์ไม่มีหักไม่มีซ่อมและถือว่าเป็นพระเครื่องยุคเก่านะพี่ๆองค์ต่อไปก็จะเป็นพระปกนะครับเจ้าคุณนอ ออกวัดศรีขันธ์อันนี้พิมพ์เดียวกับออกวัดท่านเลยนะพี่ๆนี่สวยเดิมๆเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับผมนี่เป็นพระนาคปกนะครับออกวัดศรีขันธ์พิมพ์เจ้าคุณนออันนี้ไม่แพงนะพี่ๆเอา300พอนะครับสวยสภาพสมบูรณ์ไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆองค์ต่อไปปิดตาหลวงพ่อตาบอันนี้นี่โอ้โห อันนี้นี่สวยงามมากๆเลยที่สำคัญนะครับพี่ๆมีเกศานะพี่ๆผมไม่เคยเจอแบบมีเกศาอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมนี่เกศาเดิมๆเลยนะ งดงามมากๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระปิดตาหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะพี่ๆนี่ อันนี้ก็จะมีรอยลานๆนิดนึงนะพี่ๆแต่ไม่ได้หักไม่ได้แตกนะพี่ๆอันนี้ก็หลักร้อยเบาๆนะครับแล้วก็ได้ อันนี้นะครับเป็นสมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรรุ่น100 ปีนะพี่ๆนี่เหนือลงหินพายเงินเดิมๆเลยนะครับผมนี่สวยนี่ดูง่ายสุดๆเลยนะครับเป็นสมเด็จหล่อรุ่น100 ปีนะครับทำพิมพ์เหมือนพระพิมพ์ลึกรุ่นแรกนะพี่ๆนี่สวยผิวอย่างครับโอ้โหพายเงินลงหินเก่าเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับพี่ๆสภาพสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับโลหะนี่โหงดงามเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะกันนะครับผมแล้วก็ได้ยอดธงเนื้อนวะนะพี่ๆ หลวงพ่อคูณรุ่นมหากุศลนะพี่ๆพิธีปลุกเสกที่วัดพระแก้วอันนี้เป็นเนื้อนวะเกจิปลุกเสกเพียบเลยนะพี่ๆมีหลวงพ่อคูณและหลายท่านนะพี่ๆที่ผมลองอ่านประวัติดูนะครับพี่ๆนี่อันนี้เป็นเนื้อนวะนี่สวยศิลปะงดงามนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นพระเครื่องที่น่าเก็บนะพี่ๆสวยๆเลยนะครับผมหน้าตาพระยอดธงก็เหมือนพระกิ่งพวกสุโขทัยพวกอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ๆแล้วก็ได้เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินองค์หนึ่งนะพี่ๆนี่เนื้อเงินก็อันนี้เนื้อเงินสวยเดิมๆเมื่อกี้นวะนะครับผมเนี่ยท่านใดชอบนะครับห้ามพลาดนะครับอันนี้กระแสพระสมัยก่อนเขาออกเงินเหลืองๆอย่างนี้หน่อยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับพิธีใหญ่และอันนี้เป็นชานหมากนะครับอยู่ในกรอบเก่าอันนี้ไม่ทราบที่นะครับพี่ๆนี่เป็นชานหมากเก่าๆนะครับอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าเลยนะพี่ๆนี่เป็นของพระเกจิเก่าๆนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมองค์ต่อไปเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนอันนี้เป็นแปดเหลี่ยมนอกแปดเหลี่ยมในนะพี่ๆนี่ อันนี้ก็เดิมๆปี43นะครับเหรียญแจกทานนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับหลักร้อยต้นๆเลยนะพี่ๆราคาเบาๆอีกเหรียญนึงจะมีจานนะพี่ๆนี่สุดยอดเลยนะครับจานเต็มเลยนะพี่ๆนี่หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินอันนี้น่าเก็บมากๆเลยนะครับนานๆจะมานะครับและถือว่าเป็นเหรียญแจกทานยุคแรกๆนะพี่ปี43นะครับผมนี่เป็นเนื้อฝาบาทด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นลูกอมนะครับนี่เป็นเม็ดลูกอมพระอาจารย์มั่นนะพี่ๆนี่หลวงปู่มั่นนะครับผมรูปเก่ามากเลยนะครับอยู่ในกรอบเดิมๆเลยนะครับนี่ลูกอมแปะทองเดิมนะครับหลวงปู่มั่นท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับกรอบเก่าๆเลยนะพี่ๆคลาสสิกมากๆเลยนะครับและอันนี้ไม่เป็นนะพี่ๆหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่านะพี่ๆนี่มีติดมาหนึ่งองค์ที่ผมชอบคืออะไรรู้ไหมพี่ๆมีจานด้านหลังนะครับผมนี่ซูมให้ดูนะครับเนื้อก็ออกเทาๆกั่วดีนะพี่ๆนี่ ท่านใดชอบนะครับเอาเป็นว่าพิมพ์ข้างวิอุนะครับผมนี่ ก็มีการเก็บคราบกระป๋องเปื้อนๆนะพี่ๆธรรมชาติดีนะครับผมท่านใดชอบมีมุมมีทางก็ สอบถามกันเข้ามานะครับนี่อันนี้เป็นพระข้างอุนะครับหลวงปู่สุขวัดปักคลองมะขามเท่านะพี่ๆมีจานด้านหลังแล้วก็อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะพี่ๆมีมา2องค์เลยนะครับหลวงปู่ทวดแบบหลวงพ่อทาบเลยนะพี่ๆเป็นเนื้อแดงกับเนื้อดำสวยๆมีหน้ามีตาเลยนะครับแต่อันนี้นะครับ เป็นข้างหลังเขียนสอเสือนะครับพี่ๆฝากแนะนำได้นะครับท่านใดรู้ที่หรือมีมุมมีทางหลักร้อยต้นๆก็สอบถามกันเข้ามานะครับเอา เอาองค์ละ250พอแล้วกันนะครับพี่ๆเผื่อท่านใดชอบก็ยกคู่ก็500นะครับผมแล้วก็ได้พระชัยนะครับ250เหมือนกันครับหลังพปรนิยมนะครับพี่ๆนี่พระชัย เหรียญพระชัยหลังช้างนะครับนี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ เกจิอีกมากมายนะพี่ๆนี่ปลุกเสกนะครับผมนี่เหรียญสวยปีน่าจะ30นะครับพี่ๆนี่อันนี้แชมป์เลยนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับแล้วก็ได้ไหมหลวงพ่อหยอดมาอีกหนึ่งอันนะครับพี่ๆนี่อยู่ในกรอบเก่านะครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางเมื่อวานก็มีพี่ๆนะครับถามกันเข้ามาหลายท่านนะครับผมนี่อันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะครับกรอบเก่านะครับถือว่าเป็นเครื่องรางชั้นดีเลยนะพี่ๆและอันนี้นะครับเป็นพระแก้วนี่อันนี้กล่องเดิมๆเลยนะครับพระแก้ว อันนี้เป็นพระแก้วเนื้อเงินแท้นะพี่ๆอันนี้เป็น โรงพยาบาลภูมิพลนะพี่ๆที่ลึกสร้างอุปกรณ์การแพทย์นะพี่ๆอันนี้คืออันนี้เล่นเลยนะพี่ๆอันนี้เล่นเลยนะครับผมบอกให้นะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอ้แกะเจ้าของไม่เคยแกะเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ๆนี่มาแล้ว นี่สวยมากๆเลยนะครับเป็นพระแก้วพิมพ์ใหญ่นะครับเขาจะมีพิมพ์เล็กๆก็มีนะครับแล้วก็พิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์ใหญ่นิยมนะพี่ๆนี่พระแก้วอันนี้ โรงพยาบาลภูมิพลนะพี่ๆน่าเก็บมากๆแต่ว่าก็เล่นกันอยู่เป็นพันๆนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับและอันนี้นะครับพี่ๆกิ่งหลวงนะครับออกจากวัด 2,500 นะพี่ๆราคาจองเนี่ยวัดสุทัศน์นะครับเขาจะมีเนื้อทองเหลืองเนื้อนวะเนื้ออะไรนะพี่ๆอันนี้เนื้อนวะนะพี่ๆเป็นกิ่งวัดสุทัศน์กิ่งหลวงนะครับแต่อันนี้ด้าน เดี๋ยวให้ดูนะครับเขาจะมีตอกจังหวัดนะพวกนี้เขาจะมีตอกจังหวัดนะครับผมนี่ มีตอกจังหวัดอันนี้จะเป็นจังหวัดสิงห์บุรีนะครับพี่ๆนี่ ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันมาครับนี่เป็นตอกจังหวัดสิงห์บุรีเขาจะมีทุกจังหวัดนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเนื้ออะไรนะครับอันนี้นวะนะพี่ๆออกจากวัดจองนะครับพี่ๆ 2,500 แต่เราก็เอาไม่ถึงนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบครับเอาแค่ 1,000 นะพี่ลองดูนะครับอันนี้คือแบบโอ้โหไม่มีแล้วนะพี่ราคาแบบว่าเบาๆเลยนะครับผมนี่สภาพสวยคากล่องนะพี่ๆสวยแชมป์เลยนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับแล้วก็อันนี้เป็นไหว้ครูนะครับเป็นหลวงพ่อเอิบนะครับพี่ๆนี่วัดซุ้มกระต่ายปี56นะครับจะเป็นพระรามนะพี่ๆนี่พระรามเป็นหล่อโบราณนี่หายากมากๆเลยสภาพสวยนะครับกล่องเดิมๆเลยนะครับนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนิดนึงนะครับนี่ มีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมนี่เดิมๆเลยนะครับเป็นหล่อโบราณแล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นพระพิฆเนศปั้นหุ่นเลยนะพี่ๆนี่หลวงพ่อเอิบเหมือนกันนะครับวัดซุ้มกระต่าย นี่สวยงามมากๆเลยนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับศิลปะโอ้โหแบบสวยจริงนะพี่ๆผมยังชอบเลยเข้มขลังนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่สนับสนุนทุกๆวันแล้วก็มารับชมมาเม้นให้กำลังใจกันนะครับท่านใดปิดไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะครับผมยังไงก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับอยากให้ท่านที่ อยากได้จริงๆนะครับพูดคุยสอบถามกันเข้ามาเหมือนเช่นเคยนะครับพี่ๆหรือโทรเข้ามาได้เลยครับถ้าใครกลัวไม่ทันนะครับผมยังไงผมก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ